แม่ หนูอยากได้รถยนต์จังเลยเนี่ย ดูสิลำบากมากเลย ขับรถมาหัวก็ฟูหมดเลย แล้วก็ฝนก็ตกด้วย
อุ้ยเราจะทำยังไงล่ะแม่ก็ไม่มีเงินซื้อสดให้หนูก็เพิ่งทำงานได้4 เดือนเองเราต้องทำยังไงอ่ะ
หนูอ่ะขับรถผ่านเต็นท์รถนพคาทุกวันเลยนะ เราลองไปศึกษากันก่อนดีไหมแม่ เผื่อเขาจะมีแนวทางการออกรถให้เรา
จะได้เหรอ
แม่นี่ไงเป็นรถนพคาลำพูนที่ลูกขับรถผ่านทุกวันเลยอ่ะ
ลูกค้าสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ โอ้วันนี้
สวัสดี
มาหาพี่กบนพคาลำพูนหรือว่าสนใจรถรุ่นไหนเอ่ยหนู
หนูอายุงาน4 เดือนออกได้ไหมคะ
โอ้สบายมากปะสนใจรถรุ่นไหนเดี๋ยวพี่กบพาไปดูข้างในมีรถหลายคันให้เลือกเลยค่ะ
โอ้ยออกได้จริงด้วยแม่อยากได้
อุ้ย ดีแล้วมาถูกที่แล้วลูกเดี๋ยวเชิญข้างในจ้า เห็นไหมพี่กบบอกแล้วว่าตัดสินใจถูกต้องที่เข้ามาหาพี่กบที่เต็นท์นพคาลำพูนอายุงานหนูแค่4 เดือนหนูก็สามารถทำเรื่องซื้อได้แล้วขอแค่เงินเดือนขั้นต่ำนะเกิน 12,000 บาทเนาะเข้าบัญชีธนาคารหนูซื้อได้เลยนะครับไม่มีปัญหารถมีหลายร้อยคันด้วยถูกใจไหมคะ
ถูกใจมากเลยค่ะขอบคุณพี่กบมากๆเลยนะคะ
เนี่ยเห็นไหม โอเคเห็นไหมคำสัญญาก็ง่ายเนาะสัญญาก็ผ่านรวดเร็วทันใจเลยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนสิหนู
เนี่ยนะคุณยายจ๋า
คุณยายอ่ะเห็นหลานมีรถแล้วคุณยายก็อยากได้ด้วยอ่ะ
อ๋อคุณยายอายุเท่าไหร่เอ
แต่แก่แล้วเนี่ยจะซื้อได้ไหม67 ค่ะ
่ย 67 โอ้ไม่มีปัญหาคุณยายแล้วคุณยายอาชีพอะไรนะ
ยายเปิดร้านขายของชำอยู่ที่บ้านลูกอยากได้รถไปขนของ
โอ้ชัดเจนไม่มีปัญหาของเรามีกระบะออโต้ให้คุณยายเลือกด้วยอายุ 67 ไม่ใช่ปัญหา
โอ้ดีเลย ซื้อได้จริงเหรอ
คุณยายสามารถผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปีเลยรวมอายุคุณยายแล้วไม่เกิน 75 เพราะฉะนั้น เห็นไหมมาที่นพคาลำพูนที่เดียว
โอ
อายุงาน
้
4 เดือนก็ซื้อได้อายุ 60 70 ก็ซื้อได้สบายมากจ้า
ว้า วดีมากเลยลูก
พิเศษสุดสำหรับเดือนสิงหาคมนี้พาคุณแม่คุณลูกมาเลือกซื้อรถที่เต็นท์นพคาลำพูนกับพี่กบนะครับผมพี่กบมีของแถมพิเศษให้ทุกรุ่นทุกคันนะครับติดไม้ติดมือไปแน่นอนและที่สำคัญที่สุดคืออายุงาน 4 เดือนก็ซื้อรถกับพี่กบนพคาได้หรือคุณยายวัย 67 ก็สามารถซื้อรถที่เต็นท์นพคาลำพูนได้ไม่ใช่ปัญหาเรื่องอายุทั้งหมดเลยใครสนใจออกรถ สวยๆดีๆไว้ใช้สักคันหนึ่งอย่าลืมที่นพคาลำพูนของเรานะจ๊ะเปิดทุกวันทำการนะครับไม่มีวันหยุดตั้งแต่ 8:30 ถึง 5:30 บนถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางใช่ไหมพวกเรา
ใช่ แล้วอย่าลืมมาออกรถที่เรานะ